มาถึงมวยคู่เอกของวันนี้ เป็นการชิงแชมป์มวยไทยที่ว่างรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีระหว่างมุมแดงครับสิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง วันนี้เจอกับจอมเตะมหาภัยครับต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ฝั่งมุมน้ำเงิน กรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่าง กรรมการให้คะแนนถนอมอวมอิ่มนรงค์ธนจันทร์และยอดยิ่งเกษรมาลา
ก็เรื่องเงินเรื่องง่ายมวยไทยเจ็ดสี
ครับก็หลังจากชกเสร็จครับแชมป์นั้นจะมีรางวัลพิเศษอีก หกหมื่น แล้วก็รวมทั้งรางวัลผู้ชนะอีก หมื่นสองพัน มวยไทยเจ็ดสีเป็นรายการบันเทิงที่ส่งเสริมการกีฬา อนุรักษ์และรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ ไม่สนับสนุนการพนันครับ
ผู้ชนะจาก หมื่นสองพัน เมื่อสักครู่แล้วยังมีอีก หกหมื่น นะครับเป็นรางวัลสำหรับแชมเปี้ยน
ก็สรุปแล้วผู้ชนะแชมเปี้ยนครับจะได้ เก้าหมื่นสองพัน ครับเฉพาะรางวัลพิเศษ ก่อนชก สองหมื่น ผู้ชนะ หมื่นสองพัน แล้วก็รางวัลแชมเปี้ยนอีก หกหมื่น
ก็เหยียบเหยียบแสน
ครับ
เหยียบเหยียบแสนนะครับ
ก็ขาด แปดพันเท่านั้นแหละครับ
ทั้งนี้ไม่รวมค่าตัว
ครับ แล้วก็ดูเดือดแห่งปีก็หนึ่งล้านสองอีกครับปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใครจะได้รับไป มาดูครับมวยคู่นี้สิงห์พยัคฆ์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนี่ขวัญใจนักศึกษาครับ ปีนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วครับ นักมวยจากกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ ฟอร์มล่าสุดครับเจอกับต่วนเป๋ ที่ใต้ครับ ไฟนั้นต่วนเป๋บอกผมไปไม่เต็มร้อยครับ ปรากฏว่าสิงห์พยัคฆ์ชนะน็อกยกสอง แต่ว่าล่าสุดของสิงห์พยัคฆ์ครับชนะชนะศึกลูกกันทระน็อกอีกครั้ง ในขณะที่ต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ครับ เสมอกับสิงห์พยัคฆ์มาครับหลังจากนั้นก็ไปแพ้เขาที่ใต้กลับมาคราวนี้บอกขอแก้มือให้หายสงสัยแต่ว่าก่อนที่จะเจอกับสิงห์พยัคฆ์วันนี้ครับไปชนะพงศิริปอสิริพงษ์มาครับที่อุบล
ใครจะเป็นแชมป์คนใหม่ของช่องเจ็ดนะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
ตอนนี้มวยอุบลเป็นคนที่สามแล้วครับ ต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์จากตาลสุม อุบลราชธานีวินมาละสองคนครับ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาหรือว่าบุญหลาย
ต่วนเป๋นี่เป็นเจ้าตำรับในการเตะตัดล่างนะครับ นักมวยที่เจอกับเขาเตะเพลินๆตีเพลินๆเจอรวบนี่ <laughs> ไปไม่เป็นท่ามาหลายรายครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่วนเป๋ เมื่อขึ้นเวทีนี้นี่แม่ เขาจะได้รับเสียงเชียร์จากแฟนมวยค่อนข้างเยอะนะครับ
เป็นมวยที่ไม่เอาเปรียบคนจัดและไม่เอาเปรียบคนดู ซ้ายนี่เอาไว้ยืนครับขวาทำงานตลอดฮะ
ไม่น่าเชื่อครับ อาวุธของต่วนเป๋ แข้งขวาครับจะดูเล็กกว่าซ้ายหน่อยแต่ว่าโทษทีครับ แข้งขวานี่แหละครับจะเตะหนัก ยังกระท่อนซุงนะครับ
ผู้บรรยายเคยให้ฉายาว่าจอมเตะขาไก่นะครับ
ถ้าหากว่าวันนี้เอาชนะสิงห์พยัคฆ์ อาจจะเป็นจอมเตะอมตะไปก็ได้ครับ ยกแรกผ่านครับ
บรรยากาศนี้เป็นกองเชียร์ของฝั่ง สิงห์พยัคฆ์นะครับมาจากจอมบึง และภาพช้าครับนี่แหละครับเตะต้นขาต่วนเป๋สวนกลับครับ หวังที่สูงครับ เกี่ยวได้แล้วเตะสวนครับ ใครจะเป็นแชมป์คนล่าสุดของช่องเจ็ดเดี๋ยวตามกันต่อพรุ่งนี้ชาวบางปะมาสุพรรณบุรีอย่าลืมนะครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด ร่วมกับนครหลวงโปรโมชั่นที่โรงเรียนบางปลามาสูงสุมานพดุงวิทย์ครับ
ครับ แล้วก็วันที่สองกุมภาพันธ์นี้ครับขอเชิญนักเรียนพลตำรวจรุ่นสี่สิบจหอพบปะสังสรรค์ประจำปีที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์ครับดาบอนุชิตแสวงดีแจ้งประชาสัมพันธ์ครับ
ยกที่สอง
ที่สองครับ สิงห์พยัคฆ์กางเกงสีแดงครับต่วนเป๋น้ำเงิน
เดินเข้าไปแทงด้วยซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์อาจจะได้เปรียบช่วงชกที่ยาวหน่อยนะครับสำหรับสิงห์พยัคฆ์ แต่ว่าเจอของเหนียวแล้วครับวันนี้ ต่วนเป๋เนี่ยเขามาทีหลังครับส่วนใหญ่
โอ้ ขวางคำแทงของสิงห์พยัคฆ์ เอ้ยชกกันมาสองครั้งแล้วครับก็ไม่ต้องดูใจดูจังหวะกันมากแล้ว
โอ้ แต่แล้วโดนจับนะครับ
ไฟที่แล้วชนะน็อกมาครับ สิงห์พยัคฆ์เจอแข้งขวาก้านคอครับเอาครับ โอ้ใครจะเป็นก้านคอครับปีนี้ครับเสียบขวา เตะตัดล่างอีกแล้วครับ
ลูกถนัดเขาเลยครับลูกเตะขานี่เตะรวบครับ ยืนเผลอๆนี่เตะรวบล้มหงายท้องอะ
เอาแล้วครับ แม่ขึ้นขึ้นบนไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็เล่นนอกครับเอา
โอ้ยเอาครับคู่นี้ นี่คือคู่มวยชิงแชมป์ครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสีแล้วดูสิครับการออกอาวุธสับ อ้าวดูครับใครจะโดนง้างง้างง้างใครจะเสียบ
สมศักดิ์ศรีสมราคาแล้วครับว่าผู้ชนะคือแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทเจ็ดสี
แชมป์คนใหม่คือใครครับ นี่เพิ่งยกสองครับ
โอ้โห
โอ้ตอนนี้ลบคำสบประมาทแล้วครับขาขวาของต่วนเป๋ทั้งเตะ
จับได้เหนียวมาก
ทั้งเข่า
ครับขาซ้ายบอกแล้วว่าเอาไว้ยืนครับ ขวาทำงานตลอดครับไปแล้วขวา โอ้ ต่อยจับ
โอ้โห เม็ดนี้แทงแทงเข้านะครับ แต่ว่าประเภทของเหนียวครับต่วนเป๋
โอ้ย
อยู่ใกล้ๆ
สับ
ยังเตะได้ครับสูงๆ
โอ้ยกถึงถึงก้านคอเลยฮะ
มาลูกนี้ครับพุทธรอเลยครับโอ้แข้งขวามาอีกแล้วครับเอาครับเจอเข่า
เจอต่วนเป๋ฟิตไม่ถึงก็เป็นลมได้ครับ โอ้โหนี่จะฉีกความมันแล้วนะครับ แค่ยกสองครับ โอ้ย เดี๋ยวมีแผลครับ เดี๋ยวมีแผล
โอ้นี่ครับเตะแล้วคาครับ ครึ่งแข้งครึ่งเข่า
ตอนนี้ หมดยกสอง กองเชียร์ฝั่งต่วนเป๋นะครับฝั่งมุมน้ำเงินก็ขนกันมาเพียบ ผลงานยกที่แล้วนะครับเข้มข้นครับสมราคาเนี่ยครับสะบัดก้านคอจะเอาคืนแต่ติดท่อนแขน เนี่ยครับเตะขวาเกี่ยวแล้วคืนครับ คืนเหมือนกันครับขึ้นที่เก่าครับ วันที่หนึ่งนะครับศุกร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั้นช่องเจ็ดสีร่วมกับ ถ่ายทอดสดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทรงชัยพิชิตโลกที่โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคมอำเภอพรานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับ ก็ดูชลธารอพิริยพินโยครับป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เอเชีย หนึ่งร้อยยี่สิบหก
ครับ
ปอนด์
และรายการมวยการกุศลอังคารที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับรายได้ซื้ออุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนบ้านโพทองน้อยณสนามมวยโรงเรียนบ้านโพนทองน้อยตำบลโพทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ยี่สิบเก้า นี้ครับอังคารนี้วันรวมพลคนรักโพนทองต้านภัยยาเสพติด
กลับมาชมต่อครับยกที่สามครับโอ้สองยกนั้นดุเด็ดเผ็ดมันสมราคาการชิงแชมป์ครับ
เข้มข้นครับ ทั้งอาวุธและความหนักหน่วงรุนแรง เจอกันมาแล้วแหละครับแต่ว่าครั้งนี้ครับเข็มขัดแชมเปี้ยนนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอยากจะไขว่คว้า
ครั้งล่าสุดที่นี่แหละครับที่ช่องเจ็ดสีนั้นเสมอกันครับ วันนี้ตัดสินกันด้วย ว่าใครชนะได้แชมป์ไปเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เจ็ดสี
วันนี้ไม่ยอมให้จับในครับสิงห์พยัคฆ์ เอาครับดูครับ ตอนนี้ขวามายังครับเจอข่าวเอาครับรวบแล้วครับ ง้างครับ
เกาะ
โหนขึ้นไป
แม่เกาะแน่นแต่ว่าไปอยู่เหลี่ยมใน
อ้าวดูครับ
ทำให้ตียาก ต่วนเป๋อยู่ใน
โอ
ก็ยังแทงได้ครับ
้เอาครับ โดนอีกดอก
แต่ตีขวาอย่างเดียวครับ ซ้ายเอาไว้ยืนจริงๆครับ
โอ้แต่ว่าแต่ละลูกแต่ละดอกครับโหนมาแล้วตีเน้นๆเอาครับเดินต่อครับ ต่วนเป๋โยน ขวาขึ้นบน เอาครับข้างล่างครับเตะขวาตีไม่ได้เตะครับ
โอ้ แต่ทั้งๆที่กันเลยนะ
ยัง ยังเข้มข้นครับ ยังเข้มข้นถูกใจแฟน
นั้น
ไทยเหนียวกว่าครับใน ตีไม่ได้โอ้ยังได้ครับ ยังพอตีกันได้อยู่
คนละคนละช็อตเลยครับ
คู่นี้เบียดกันแลกกันทุกอาวุธครับแข้งขวา ดูครับรับบ่อยๆนะครับโยนเข่าขวาครับสองดอกครับ เอาครับกินเปล่าดูครับสิงห์พยัคฆ์เจออีกดอกครับสามครับเอาครับคืนบ้างแล้วก็ลงไปอีกแล้วครับ
ลูกถนัด โอ้โห
จังหวะนี้ครับคิดเร็วทำเร็วครับต่วนเป๋ ทำได้เร็วครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ
โดนอีกแล้วครับแข้งขวาครับโยนขวาอีกดอก
โอ้โหเตะขวา
เตะขวาได้
แต่ตามไม่เตะจนได้แล้วครับ
โอ้นี่ครับมารอจังหวะครับดูครับนี่ครับรอจังหวะ อุ้ย โดน
โอ้โห
เอาตรงไหน จังหวะไม่ให้ครับ
โชคดี
ต่วนเป๋บอกจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
โชคดี ไม่มีจังหวะแล้วครับเพราะว่าสิงห์พยัคฆ์ ดึงออกไปก่อน อ้าว
ลูกนี้เสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการไปหน่อยเลย
อ้าวให้น้ำ สามยกผ่านไปกองเชียร์ทั้งสองฝั่งครับภาพอยู่ เห็นถึงความสนุก และ แรงกระตุ้นจากกองเชียร์ ผลงานครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวายาวๆ ดูนะครับ ออกลูก ว่องไวแข็งแรงครับต่วนเป๋ยกที่แล้วก็ เป็นเกมเดินแล้วชนกันครับลูกนี้ลูกถนัดเลยครับใช้ได้บ่อยนะครับ เตะรวบครับ สุดท้าย สิงห์พยัคฆ์ต้องทิ้งตัว
ศึกเกียรติเพชรวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ครับเรียนให้ทราบคู่เอกตั้งแต่คู่แรก ยันคู่สุดท้ายได้เลยครับคทาเพชรเจอดอกไม้เงินเป็นไทยจอมโหดเมืองไทยเสือคิมเก้าแต้มเพชรอู่ทองวันเฉลิมธงชัยวันฉลองสิทธิ์ซอน้องหยกเพชรสมพงษ์มาบตาพุธสดเหลือหลายทั้งคู่โชคปรีชากสกุลเชื้อกับพลกฤษชอชื่นกมลแล้วยังมีครับเสือเล็กเกียรติเจริญไทยกับ กบินเล็กสอจอหลายปราจีนนี่คู่มวยวันที่ห้าไปลุ้นครับ
กับยกที่สี่ โอ้จังหวะเสียหลักครับต้นไปเอาคืนนะ
โอ้ลูกนี้ลูกเก่ง
โอ้แก้กันได้เร็วมากครับ
ลูกเก่งของเขาเลยนะครับ
โอ้โห
อ้าว แลกกันแน่นอนเลยครับ
ว่าแล้วดูครับไม่ยอมเลยครับทุกช็อตนะครับแม่ลูกนี้เสียเหลี่ยมนิดหน่อยครับลูกเตะเตะขวา โยนทิ้งไปเลยครับ
โอ้ คนละทีคนละดอกครับจังหวะ
จะเล่น หนามยอกเอาหนามบ่งกันแล้วครับ ในครับดูใน แทงไม่ได้ก็ยังเตะได้ครับต่วนเป๋
ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ สมองนะครับในการต่อสู้อะ
เอาครับโยนเข่าเข้าไปครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า
ลูกชอบ
โอ้นี่เพิ่มอีกลูกนะครับเป็นลูกเก่งของต่วนเป๋แข้งขวามาอีกแล้ว
โอ้แผน
โอ้สิงห์พยัคฆ์พยายามไล่ครับ เจอครับ แข้งคืน
ก็ทันกันอยู่นะครับ เอาอีกครับได้ใจครับต่วนเป๋โอ้โดนต่อย โดนต่อยคางครับ ใส่ไปเลยครับโอ้โหสิงห์พยัคฆ์ลูกนี้ คาเชือกครับ เอาแล้วครับฉวยโอกาสตีกันแล้วครับ โอ้โหรอดออกไปนอกเชือก กลับมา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 หัวรอดออกไปนอกเชือกแล้วกลับมา
เป็นคู่เอกที่ต้องยอมรับครับ ปีนี้คู่นี้นะครับมาถึงขนาดนี้แล้วดูตื่นเต้นเร้าใจทุกช็อตครับเอาครับ
ใครหลวม ใครไม่แข็งแรงนี่ยุ่งไปเลยครับ อ้าว อ้าว
โอ้เหลี่ยมอีกแล้วครับ
โอ้ดูดู
โอ้หักเหลี่ยมของต่วนเป๋ครับ
แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆวันนี้ต่วนเป๋
เกาะแล้ว เอาแล้วครับไม่มีอะไรมุมนี้ แลกไหมแลกกันครับคนละแข้ง แลกกัน โอ้โหไอคิวมวย ไม่ถึงครับโดนผลักก่อน
วันนี้กองเชียร์ต่วนเป๋มาจากอุบลมากันเยอะครับ
ดูครับเอาครับไล่มาครับไล่มายังหาจังหวะไม่ได้ครับสิงห์พยัคฆ์เจอแข้งขวาเต็มๆครับดอกนี้
โอ้โห
ต่วนเป๋ครับจะทำยังไงโอ้ลูกนี้
เข้าช้ากว่า
โอ้เป็นลูกที่ได้ครับสองดอกครับ
โอ้สองดอก
เอาครับ
โอ
สามดอก
้ โอ้ไอ โดนสามเม็ดครับต่วนเป๋โดนสามเม็ดปลายยก สี่ยกผ่านไปครับและผลงานยกที่แล้วดูครับนี่ครับแลกแข้งเตะตัดล่างกับบนนะครับ สิงห์พยัคฆ์ลงล่าง ต่วนเป๋ขึ้นบนแล้วลุยลูกทำลายจังหวะของต่วนเป๋ซึ่งเก่งมากลูกนี้ลึกอีกหน่อยยุ่งนะครับ และเอาคืนครับ สิงห์พยัคฆ์เอาคืนขยับขยับโดดใส่ลูกนี้ครับ หนีไม่ออกไปติดเชือกอยู่ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์หน้าครับสามกุมภาเรามาติดตามครับมวยไทยเจ็ดสีศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธ์แท้ครั้งที่สิบสามทวนกอกรรมนาถกับชายเล็กควายทองยิมขวัญสอเพลินจิตกลับมาเจอกับกวางเงินมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเพชรกังวานราชานนท์กับสายลับจิตเมืองนนท์และลมหัวลูกไทยวาหกกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย
ครับเหลือยกเดียวยกสุดท้ายครับ ใครคือแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เจ็ดสีครับ
คู่นี้ต้องลุ้นกันถึงยกนี้แหละครับเอาครับใครพลาดไม่ได้ครับ จังหวะ เอาครับปลายปลายเท้าครับยังไม่ชัดเจน เอาติด ตีเอาครับดูครับ แยกครับแยกก่อนแยกก่อน ช่วงปลายยกครับสามแข้งของสิงห์พยัคฆ์เอาครับสลับครับ สลับเจอแข้งขวาครับ
เอาคืนครับขวาของต้นเป๋แล้ว
เต็มเต็มเลยครับ โอ้โหแล้วก็อ้าว เชือกจับเชือกได้แม่โชคดีครับสิงห์พยัคฆ์
โอ้ เหนื่อยทั้งคู่แล้วครับอย่างนี้กองเชียร์ แต่พลาดไม่ได้ครับสถานการณ์อย่างนี้ ต้อง ทรงมวย ยืนมวยต้องนิ่งด้วยนะครับอย่าหลุดอย่าหลวมไม่อันขาด
โอ้เอาครับลูกครับลากมาครับตีครับกลางหลัง
อ้าว โอ้ดึงแล้วอ้อมตีข้างหลังครับต่วนเป๋ วัน
เล่นพับหลังซะแล้วครับ
วันนี้จะเป็นวันของพี่น้องชาวอุบลหรือเปล่า
อ่าครับเดินครับ สิงห์พยัคฆ์เดินเจอแข้ง
อ้าว
วันนี้ต่วนเป๋กลับเป็นฝ่ายตั้งรับครับดูครับ เจอแข้งอีกแล้วครับ
อ้าว
โอ้ยังไม่หมดครับต่วนเป๋
ก็คง
โอ้แข้งแกครับ ก็ดูครับ เขาว่ากันว่า พระเจ้าสร้างของดีของเด่นให้กับ คนบางคนครับ แล้วก็ต่วนเป๋นะครับพระเจ้าสร้างแข้งขวาของแกไว้ ทำให้นี่ครับ
ก็น่าจะมี
อาวุธอย่างอื่นนั้นไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าแข้งขวาสิครับดูครับเอาดูครับจะตีไม่ตีแย่ครับแยกก่อนแยกก่อน
ก็น่าจะมีหนึ่งเดียวในโลกครับที่ชกทรงนี้ครับ ขวานี่ทำงานทุกอย่างแต่ว่าซ้ายเอาไว้ยืนอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วคุณธนกร
ครับ โอ้เกือบไปครับแม่ลูกนี้ครับกาจะโชว์ครับต่วนเป๋เกือบเสียฟอร์มครับ เอาครับเดินเข้ามาอีกครับสิงห์พยัคฆ์ แม่ลูกทีเด็ดจะมีไม่มีครับอ้าว
อ่า
ครับดูครับ
ครับ สิงห์พยัคฆ์นี่พยายามจะ
โอ้ก็ยัง
เน้น
ไม่มีอะไรกันครับ
ก็จะเน้นเข้าตากรรมการนะเตะต้นเป๋ก็ไม่ยอมครับ
ตอนนี้ เวลาก็นับถอยหลังครับในช่วงปลายยกสุดท้ายครับเข็มขัดจะอยู่ที่ใคร สิงห์พยัคฆ์ก็ไม่เข้าเร็วนะครับแต่ว่ารอจังหวะกะว่าออกทีเด็ดเน้นๆ โอ้นี่ครับ เสียบคาไว้ก่อน
โอ้เรียกว่าให้คะแนนไปในตัวเลยครับ จังหวะขวางค้ำแทง นี่เป็นการเจอกันครั้งที่สามแล้วครับคุณธนกร
โอ้ก็ลงไปกราบครับขอโทษครับ อายุมากกว่าครับสิงห์พยัคฆ์ยี่สิบสองครับในขณะที่ต่วนเป๋นั้นยี่สิบนี่ครับ
สามครั้ง คู่นี้สามครั้งจบไปแล้วครับไม่น่าจะพอนะคุณธนกรน่าจะมีอีกข้างหนึ่งครับ
ก็แม่ดูแล้วยังไม่พอครับเพราะว่าจังหวะนิดเดียวครับ
ครับ
ตอนนี้กรรมการไปดูคะแนนนะครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านส่งไปให้
ครับ
หัวหน้ากรรมการครับแล้วก็สักขีพยานดูความเรียบร้อย
คู่นี้ใครได้เป็นแชมป์ครับ ก็คงจะเตรียมป้องกันแล้วครับยอดบัวงามกับยอดสยามที่เสมอกันไปอาทิตย์ที่แล้วครับ
ครับก็ต้องหาผู้ชนะมาเจอกับ ผู้ชนะของคู่นี้ครับ นี่ครับต่วนเป๋นักมวยจากตาลสุมอุบลราชธานี สิงห์พยัคฆ์ครับมาจากกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
ครับ เราจะมีการประกาศคะแนนโดยคุณชัยทัศน์สละทานคะแนนขึ้นไปแล้วครับ
เอาครับตอนนี้คะแนนอยู่ในมือคุณชัยทัศน์รอครับการประกาศผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต่อไปนี้เป็นคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่าน คะแนนแรกจากกรรมการสนองอ่วมอิ่มให้แดงสี่สิบแปดคะแนน และให้น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน กรรมการณรงค์ธนาจารย์ให้แดงสี่สิบแปดคะแนน และให้น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน คะแนนสุดท้ายจากกรรมการยอดยิ่งเกษรมาลาให้แดงสี่สิบแปดคะแนน และให้น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน แชมป์เป็นแชมป์คนใหม่ครับได้แก่ต่วนเป๋ เกียรติชาญสิงห์ครับ
ครับ เกียรติคมสิงห์ครับต่วนเป๋
เกียรติคมสิงห์นะครับ